โอ้โหรีวิวทีไรคันนี้รุ่นนี้ไปเร็วทุกทีนะทุกคนแล้วก็เนี่ย legroom เหลือเยอะเลยทุกคนนั่งสบายเข้าง่ายออกง่ายมาก สามารถกดเปิดกระจกได้อีกอ่าเป็นของตัวเอง แถมประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง อี ซี ยู ให้ถึง สอง ปีนะครับ ใครที่สนใจก็โทรหาผมเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะ ใครที่กำลังอยู่ทุยใครที่กำลังจะดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดและกด Subscribe ด้วย เอาให้ถึงแสน sub ไปเลย สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการพูดไปเรื่อยนะทุกคนแล้ววันนี้โอ้โหมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Mercedes-Benz E สอง ห้า ศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี คันนี้เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะทุกคนคันนี้เป็น ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นั่นเองนะครับคันนี้เป็นปี ศูนย์เก้าจุดหนึ่งศูนย์ ก็ผิวพรรณแบบนี้นะครับก็สวยๆเลยนะทุกคนเรามาคุยทุก detail และรายละเอียดของเขากันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างโอ้โหรีวิวทีไรคันนี้รุ่นนี้ไปเร็วทุกทีนะทุกคนไอ้คันสีดำที่เคยรีวิวกันไว้แล้วนะใครอยากดูก็ดูในตรงนี้ได้เลยนะทุกคนตรงนั้นขายไปแล้วนะฮะบอกทำไมเนี่ยใช่ไหมอ่าคันนั้นขายไปแล้วนะทุกคนคันนี้มาดูทุก detail และรายละเอียดของเขากันนะครับคนนี้เป็นไฟแยกสัญลักษณ์ E-Class ไฟแยกตัวนี้เป็น เอ เอ็ม จี ด้วยมี Parking Sensor ด้านหน้า หก จุดนะครับแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ตรงด้านล่างตรงนี้ ตัวนี้เป็นตัว L นะครับตัว L เนี่ยก็คือปี ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ นั่นแหละ ถ้าตัวใหม่ๆแล้วมันจะเป็นตรงแบบนี้แหละ จะเป็นแบบตรงเลยนะครับทุกคนแล้วก็กระจังหน้าเป็นแบบ เอ เอ็ม จี แบบนี้เลยแล้วก็จะมีโลโก้ตรง Mercedes-Benz เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็โครเมียมล้อมรอบเลยอ่าอันนี้ก็คือแบบคูเป้นั่นเองนะฮะแล้วก็ด้านข้างตัวนี้ใส่ยาง Bridgestone ตัวนี้ใส่ยาง Bridgestone Bridgestone นะฮะยาง Bridgestone คันนี้เป็น Potenza ด้วยยางคันนี้เป็น Potenza นี่ยังใหม่อยู่เลยนะตัวนี้เป็นยางปี สิบเก้า สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ เป็นล้อแม็ก เอ เอ็ม จี แบบนี้นะครับให้ซีรีส์ยางมาอยู่ที่ สอง สาม ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด เลยยางยังใหม่ใช้ได้อีกยาวๆนะทุกคนด้านข้างก็เขียนว่า Blue Essence ด้วยนะครับ ตัวนี้แล้วก็กระจกมองข้างตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิม ก้ามปูนะครับสไตล์ดีสไตล์เดิมของ Mercedes เลยนะครับตัวนี้เป็น แอล อี ดี อีกต่างหากหลังคาเป็น Panoramic Sunroof อ่า กระจก frameless อันนี้แน่นอนนะครับสำหรับรถทรงคูเป้แบบนี้ ไอ้ลายเส้นด้านข้างเนี่ยสวยมากๆนะทุกคนเห็นไหมลากยาวจากคิ้วหน้ามาถึงคิ้วท้ายเลยแล้วก็ ไอ้แก้มหน้าถึงแก้มท้ายแหมคิ้วท้ายและคิ้วด้านล่างนี้นะครับก็เป็นโครเมียมทั้งเส้นนะ โอ้โหสวยเลยคันนี้แล้วคันนี้ยังมี ซี จี ไอ ด้วย อ่าเขียนว่า ซี จี ไอ แบบนี้ ด้านล่างก็จะมี parking sensor มาอีก สี่ จุดด้านหลังนะครับ ปึ๊บมา ตัวนี้ก็เป็น อ่าไม่มีกล้องถอยนะครับตัวนี้ไม่มีกล้องถอยมาให้นะ เออว่ะ จริงๆมันน่าจะมีนะแต่มันก็ไม่มีนะ ตัวนี้ไม่มีกล้องถอยมาให้ทุกคนแล้วก็ตรงนี้เนี่ยพับเบาะได้นะครับสามารถ กดดึงพับเบาะด้านในได้อีกด้วยนะทุกคนแล้วก็ตัวนี้เป็นชุดปฐมพยาบาล อ่าชุดปฐมพยาบาลก็ใส่ไว้นะครับแล้วก็ ด้านท้ายเนี่ยเก็บสัมภาระได้ประมาณสองร้อยลิตรนะครับก็เยอะอยู่สำหรับรถทรงคูเป้แบบนี้นะ ด้านล่างจะเป็นยางเดฟนะทุกคนแล้วก็เป็นยางอะไหล่ใช่ไหม มีชุด แม่แรงอะไรพวกนี้ให้ด้วยนะครับโอ้โหตัวนี้เดิมๆหมดเลยแล้วภายในสะอาดมากนะครับทุกคนแล้วก็ไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนคันนี้นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ อ่าไปเดี๋ยวเราไปดูใน interior เขาดีกว่านะครับว่าจะน่าใช้อย่างไรบ้างแต่ ไอ้ข้างหลังเนี่ยนั่งได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน อะไรกันทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ใน interior ของ อี สองห้าศูนย์ Coupe คันนี้นะทุกคนคันนี้เป็น เอ เอ็ม จี ใช่ไหมหลังคา Panoramic Sunroof ยาวไปถึงข้างหลังเลยนะครับทุกคนยาวไปถึงข้างหลังเลยนะตรงนี้ก็เปิดได้นะครับ One Touch ใช้แค่ One Touch เท่านั้นเองเปิดได้เลยแบบนี้ปึ๊บ อ่าแล้วก็ปิดได้เลย นี่ พวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบเก่าอยู่นะครับยังไม่พวงมาลัยตัวใหม่ถ้าตัวใหม่เนี่ยน่าจะต้องเป็นปีสองพันสิบสองแล้วก็ต้องเป็นพวงมาลัยตัวใหม่ตัวนี้เป็นพวงมาลัยเก่าอยู่นะครับแต่ว่ามี paddle shift มาให้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับรับสายโทรโทรเข้าโทรออกได้แล้วก็มี voice ด้วยตัวนี้อ่าแล้วก็จะเป็นปรับ พวงมาลัยแบบ ไฟฟ้านั่นเองนะครับแล้วก็จะมี Cruise Control มี limit ไมล์มาให้ด้วยนะคันนี้แล้วคันนี้วิ่งเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะทุกคนตัวนี้เป็นปี สองพันเก้า จด สองพันสิบ ใช่ไหมวิ่งเพียงแค่แสนหก ตกวิ่งปีละ หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองคิดดูดิวิ่งโคตรน้อยเลยแล้วผมชอบหน้าจอหน้าปัดไมล์ของของเจ้า อี สองห้าศูนย์ ปีนี้มากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าไอตัวนาฬิกาเขามีนาฬิกาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับและด้านซ้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นเข็มวัดระดับน้ำมันนั่นเองนะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นจอ ที เอฟ ที ตรงกลางนะครับบอกสถานะเรื่องของเกียร์นะครับความร้อน มีวัดไมล์ให้ด้วยนะแล้วนอกเหนือจากกิโลเมตรก็มีไมล์ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องของเอเวอเรสต์น้ำมันนะครับด้านขวาเนี่ยขยับมาอีกอันนึงก็จะเป็นวัดรอบนะครับมีถึง แปดพัน รอบเลยแต่ว่าคงเหยียบไม่ถึงตรงนั้นหรอกฮะแล้วก็ด้านขวาสุดก็จะเป็นเรื่องของวัดความร้อนนั่นเองนะทุกคนตัวนี้ก็เป็นองศาเซลเซียสนะครับช่องแอร์มีสี่ช่องโอเคอันนี้โอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น texture แบบคาร์บอน Kevlar นะ แต่ว่าเหมือนน่าจะเป็นแบบตัว ตัว wrap มานะทุกคนตัวนี้เจ้าของเก่าน่าจะ wrap มานะครับเป็น Kevlar เป็นสติกเกอร์ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับมีบลูทูธให้นะครับมี navigation ให้ตัวนี้แต่ไม่มีกล้องถอยน่าเสียดาย นะจริงๆมันน่าจะมีกล้องถอยแต่ไม่เป็นไรครับก็ไปเปลี่ยนเอาได้นะครับทุกคนตัวนี้เป็น Push Start ด้วยนะเออตัวนี้มี Push Start ด้วยนะครับตัวนี้ก็ซื้อตัว Push Start มาเพิ่มนะครับก็สามารถใส่ Push Start ได้ อืม อ่ะโอเคเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นเบรกมืออยู่ด้านล่างอ่าเหยียบเอาแล้วก็ใช้ขาดึงขึ้นตึ๊บแบบนี้นะครับ เบาะ memory ปรับได้ถึงสาม memory เลยตัวนี้อ่าแล้วก็สามารถปรับลมที่เบาะได้ด้วยนะเป็นเบาะเบาะเบาะอุ่นเบาะร้อนเบาะเย็นได้นะครับตัวนี้แอร์เป็น Dual Zone อ่า แล้วก็สามารถกด นี่เดี๋ยวผมทำให้กดเรื่องของ ไอ้ seat belt ให้มันเลื่อนมาได้ แบบนี้เห็นไหม นี่กด seat belt ให้มันเลื่อนมาได้แบบนี้แล้วก็กดปึ๊บ เปิดประตูปุ๊บมันก็หดออก นะครับปิดประตูปุ๊บมันก็เลื่อนมาให้นี่แบบนี้เป็นไง ก็ใส่ได้เลยนะครับก็ไม่ต้องแบบ เอื้อมมือไปแบบ ดึงนะใช่ไหมง่ายดีนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีอะไรอีกอะมีม่านหลังไฟฟ้านะครับแล้วก็มี parking sensor off สามารถปิด parking sensor ได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้มีช่อง power outlet มาให้นะครับหรือว่าที่เขี่ยบุหรี่นั่นเองแล้วก็จะมีที่เขี่ยบุหรี่ด้วยแหละอ่าที่จุดบุหรี่อันนี้อันนี้เป็นที่จุดบุหรี่หรือช่อง power outlet นะครับก็สามารถใช้ได้เลย ที่เขี่ยบุหรี่ก็มีหรือว่า adapt ใช้เป็นแบบที่ใส่เหรียญก็ได้นะทุกคน อ่ะตัวนี้ปรับโหมดได้ตัวนี้เป็นตัวห้า speed นะทุกคนเป็นเกียร์ห้า speed ตัวนี้ปรับโหมดเป็นโหมด S แล้วก็โหมด manual ได้นะครับ มี traction control ตรงนี้ด้วยเออมี traction control มาด้วยนะทุกคน แล้วก็ <coughs> ตรงนี้เป็นที่วางแก้วน้ำ อ่ะตรงนี้ก็เปิดได้นะครับที่ใส่ของได้มีช่อง power outlet ไหมไม่มีว่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสาร <coughs> ตอนหลังดีกว่านะทุกคนว่าจะนั่งได้จริงหรือเปล่าสี่ที่นั่งแบบนี้แหมถ้านั่งได้จริงก็ถือว่าโอเคเลย อะไรกันทุกคนครับเดี๋ยวเราไปเข้าไปนั่งในผู้โดยสารตอนหลังของไอ E-Coupe คันนี้ดีกว่านะทุกคนว่าจะนั่งแล้วเป็นอย่างไรนะทุกคนก็วิธีนั่ง ง่ายๆเลยก็แค่กดแค่นี้ ปุ๊บเดี๋ยวเขาจะเลื่อนมาให้เราเองนะครับ ตัวนี้ก็อ๋อรอรอรอโอเค มาวิธีถ้าเข้าไปนั่งนะก็เข้าไปนั่งเลยแบบนี้เข้าง่ายออกง่ายจะตาย นี่เข้าง่ายออกง่ายนะทุกคนเดี๋ยวผมขอเข้ามานั่งตรงนี้ดีกว่าจะได้ให้ทุกคนเห็นนะครับว่าเป็นอย่างไรแล้วตรงนี้เนี่ยก็คือท่านั่งของที่ผมนั่งเมื่อกี้เลยนะครับท่านั่งจริงขับจริงเลยนะแอร์ปรับ auto ได้ด้วยเอ้ยแอร์ปรับ auto ได้ด้วยนะเป็นไง มีปรับ auto ให้ด้วยนะครับแอร์นะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้ที่วางของมาให้เล็กน้อยนะทุกคนแต่ว่าไม่มีที่พักแขนมาให้ แต่ headroom ติดอะ Headroom ติดไปหน่อยว่ะทุกคน แต่ว่ามันก็คงเป็นรถที่นั่งแบบเฉพาะกิจไหมอ่ะมันก็ไม่ได้แบบว่าใช้นั่งแบบจริงจังเหมือนรถสี่ประตูนะทุกคนก็ถือว่าตรงนี้ก็ถือว่าหยวนให้แล้วกันนะไอ้ตรงเนี้ย headroom ติดไปนิดนึงถ้าไม่ติดมันก็ไม่ใช่คูเป้แล้วสิอันนี้มันเหมือนเป็นจุดขายของรถคูเป้ไปแล้วนะทุกคนตรงนี้ต้องติด แต่ว่า legroom แม่งเหลือเยอะมาก ดูดิเห็นปะ แต่ถ้านั่งทุกคนอ่ะคนบางคนก็คงไม่ได้แบบนั่งอย่างนี้ตลอดปะ แต่ก็คงนั่งนั่งอย่างงี้นั่งอย่างงี้ปะเออถ้านั่งอย่างงี้โอเคนะไม่ติด แต่ถ้าเกิดลงไปอย่างเงี้ยติด
เผลอๆเอนนอนด้วย
เออแล้วก็เนี่ย legroom เหลือเยอะเลยทุกคนนั่งสบายเข้าง่ายออกง่ายมากสามารถกดเปิดกระจกได้อีกอ่าเป็นของตัวเอง สามารถเปิดกระจกเป็นของตัวเองได้นะครับตัวนี้เขายิ่งมีแยกไว้ให้กับไอ้ข้างหน้านี้ นั่งสบายถือว่าอันนี้จบ นั่งสบายเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องของราคาคันนี้ดีกว่านะทุกคนว่าจะขายราคาเท่าไหร่ โอ้ย โอ้ย โอ้ยก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่ามันต้องเข้าทางใครทางมันนะฮะแต่ว่าเข้าทางนี้ก็ออกทางนี้เข้าทางนู้นก็ออกทางนู้นนะครับ โอ้ยแล้วราคาเท่าไหร่นะทุกคนคันนี้ผมขายเพียงแค่หนึ่งล้านเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้นเองนะครับหนึ่งล้านเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทผม อ่า แถมประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง อี ซี ยู ให้ถึงสองปีนะครับใครที่สนใจก็โทรหาผมเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ผมอยู่ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันแล้วใครอยากดูคลิปอื่นๆหรือว่าอยากดูตัวอื่นของเจ้า ซี สองห้าศูนย์ Coupe คันนี้ก็กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าไอ้คันพวกนั้นขายไปหมดแล้วนะเหลือคันนี้คันเดียวนะครับทุกคนแล้ว อี พี หน้าเจอกันนะครับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ